ประมาณเดือนมีนาคม คุณไม่ปลูกดอกไม้เลย ควรจะปลูกต้นซ่อนกลิ่นในกระถางด้วย มันปลูกในเดือนมีนาคม ประมาณเดือนเมษายนจะออกดอก เพราะเราจัดส่งให้ทุกคนพร้อมกับสปอร์ ตราบใดที่มันยังคงบานอยู่ ทั่วทั้งลานเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมชั้นสูง เพื่อนบ้านทุกคนมาชมดอกไม้ที่บ้านคุณ การปลูกมันก็ง่ายมาก เพียงแค่ฝังหัวพันธุ์ลงในดิน ไม่จำเป็นต้องดูแลมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่ที่ขี้เกียจปลูก มันให้ดอกเยอะ และมีช่วงเวลาออกดอกนาน และมันเป็นพืชรากไม้ยืนต้น ปลูกเพื่อให้ดอกไม้บานครั้งหนึ่ง สามารถออกดอกได้ทุกปี ระเบียงบ้านกระถางดอกไม้สวนเล็กๆ สวยมาก ถ้าชอบก็ลองปลูกสักกระถางสิ
นี่แหละคือดอกซ่อนกลิ่นที่มีชีวิต มันเป็นวัตถุดิบของน้ำหอมหลายชนิด หอมยิ่งกว่ามะลิและพุด เลี้ยงง่ายกว่าต้นพลูด่าง แต่ละกลีบสามารถบานออกหลายสิบดอก สวยมาก มันง่ายเหมือนปลูกกระเทียม เร็วๆนี้จะงอก ดอกไม้บานนานกว่า 200 วัน และมันมาพร้อมกับฟังก์ชันการมีลูก ยิ่งเลี้ยงยิ่งเพิ่มขึ้น ปลูกครั้งเดียวได้ชมดอกไม้ทุกปี ฟังคำแนะนำของฉัน คุณไม่ต้องปลูกดอกไม้ใดๆเลยก็ได้ คุณต้องปลูกต้นซ่อนกลิ่นดอกซ้อน เพราะมันเลี้ยงง่ายมาก แค่ฝังลงในดินแล้วรดน้ำก็พอ ปลูกในเดือนมีนาคม ประมาณเดือนเมษายนดอกไม้จะบาน เนื่องจากเราจัดส่งพร้อมกับสปอร์ให้กับทุกคน ตราบใดที่มันบาน ทั่วทั้งสนามเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมชั้นสูง วางไว้ในบ้านไม่เพียงแต่ดูหรูหรา สามารถฟอกอากาศได้ ไม่จำเป็นต้องดูแลมากเกินไป เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ขี้เกียจปลูกเป็นพิเศษ มันใช้เยอะ ดอกไม้ออกดอกนาน ยิ่งอากาศร้อนดอกไม้ยิ่งบานสะพรั่ง และมันก็เยอะด้วย ไม้รากที่เกิดในปี ปลูกเพื่อออกดอกครั้งเดียว สามารถออกดอกได้ทุกปี ปลูกได้ทั้งที่ระเบียงบ้านกระถางดอกไม้ และสวนเล็กๆ ถ้าชอบก็ลองปลูกไว้สักสองสามกระถางสิ
ถ้าคุณตื่นตอนกลางดึกทุกวัน มีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ควรปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านสักต้น เพราะแค่เพียงมันออกดอก บ้านคุณมีกลิ่นน้ำหอมเต็มไปหมด มันคือต้นราตรี มันง่ายเหมือนการปลูกกระเทียม ยิ่งอากาศร้อน ยิ่งออกดอกมาก ไม่น้อยไปกว่านั้น มันบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมหวานออกมา เข้มข้นแต่ไม่ฉุน ทำให้จิตใจรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงต้นไม้ที่ออกดอกครั้งเดียว สามารถออกดอกทุกปี มีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่บ้านควรปลูกต้นไม้ไว้สักกระถาง เพราะว่าแค่เพียงมันออกดอก บ้านคุณมีกลิ่นน้ำหอมเต็มไปหมด มันหอมยิ่งกว่าน้ำหอม ปลูกง่ายกว่าต้นเงินคือดอกซ่อนกลิ่น ปลูกครั้งเดียวก็ออกดอกทุกปี มันไม่เลือกสิ่งแวดล้อม ไม่เลือกดิน รดน้ำก็พอ ประมาณ 1 เดือนก็จะออกดอก และมันมาพร้อมกับฟังก์ชันการให้กำเนิดลูก ยิ่งเลี้ยงยิ่งเพิ่มขึ้น ปลูกครั้งเดียวชมดอกไม้ได้ทุกปี ตอนนี้เป็นช่วงเวลาทองปลูกดอกซ่อนกลิ่น ชอบคุณก็ปลูกขึ้นมาเถอะ
ดอกซ่อนกลิ่นพันธุ์ดอกซ้อน เครื่องผลิตน้ำหอมธรรมชาติของคุณ มันไม่เพียงแต่หอมกรุ่น ยังสามารถทำให้คุณทุกวันเพลิดเพลินกับกลิ่นหอมของธรรมชาติ ยั่งยืนและมีสุขภาพดีกว่าน้ำหอม ก่อนอื่นกลิ่นหอมของมันทำให้คนหลงใหล ดอกซ่อนกลิ่นถูกยกย่องว่าเป็นดอกไม้หอมยามค่ำคืน เมื่อยามค่ำคืนเบ่งบาน กลิ่นหอมเข้มข้นแต่ไม่ฉุน สดชื่นปนหวานเล็กน้อย ทำให้จิตใจรู้สึกดีผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เหมาะกับเพื่อนชาวไทยที่ชื่นชอบบรรยากาศโรแมนติก มันปลูกง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคที่ซับซ้อน เพียงแค่ฝังหัวพันธุ์ลงในดิน รดน้ำให้โดนแดด มันสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรง แม้จะเป็นมือใหม่ในการปลูกต้นไม้ มีสวนดอกไม้หอมของตัวเองได้อย่างง่ายดาย ด้วยหัวพันธุ์ดอกซ่อนกลิ่นสองชั้นนี้ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำหอมอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องอากาศอุดอู้แล้ว มันเหมือนนักปรุงน้ำหอมจากธรรมชาติ สร้างชีวิตที่โรแมนติกและหอมหวาน ซื้อเร็วเพลิดเพลินเร็ว ถ้าซื้อช้าอาจจะหมดก่อน สั่งซื้อตอนนี้ใช้เงินเพียงค่าอาหารเช้า